สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานจะมาพาทุกคนไปทำน้ำพริกส้มเกียบกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะใช้พริกแห้งแล้วก็ กระเทียมนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานก็จะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะตำค่ะตำเพื่อให้พริกแหลกนะคะ ทุกคนน้ำหวานก็จะตำไปสักพัก หลังจากนั้นก็เติมเนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ น้ำหวานจะใช้เป็นเนื้อไก่สับนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กะปิเข้าไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคน พอตำกะปิและเนื้อไก่เข้ากันดี เราก็ใส่ส้มเกียบเลยค่ะ น้ำหวานจะตำส้มเกียบเพราะว่าแหลกนิดๆนะคะ ทุกคนไม่ได้แหลกมากนะคะเพื่อจะเอาเป็นสีสันและก็ความเปรี้ยวเวลาเราไปกัดโดนส้มเกียบนี่ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นน้ำหวานก็ใส่ถ้วยค่ะทุกคน เติมชูรสนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ทุกคน น้ำหวานก็จะทำการคนให้เข้ากันนะคะ ทุกคน หลังจากนี้เราก็จะเอาไปทอดนะคะ น้ำหวานก็จะใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ทุกคน ตั้งน้ำมันจนเดือดนะคะ จนร้อนดีแล้วก็เราก็ใส่ น้ำพริกลงไปเลยค่ะ น้ำหวานก็จะทอดน้ำพริกไปสักพักนะคะเพราะว่าเนื้อไก่สุกดีน้ำหวานก็จะผัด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 ไปสักพักจนว่าให้เนื้อไก่สุกดีนะคะ ทุกคน น้ำหวานจะไม่เติมเครื่องเลยแล้วนะคะ ทุกคนนะ หลังจากนั้นเราผัดจนแห้งนะคะ ทุกคนก็เอามาใส่ถ้วยได้เลยค่ะ สูตรนี้เก็บไว้ทานได้3 วันนะคะ ทุกคน โดยไม่ต้องแช่เย็นเลยค่ะ น้ำหวานก็จะทำน้ำชุบนี่ก็คือน้ำชุบเจี้ยนนะคะ ทุกคน น้ำชุบเจี้ยนบ้านๆแบบบ้านป่าเองนะคะ อร่อยมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะ